ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านโอ้หลายคนประสบปัญหานะถูกจับผิดบ่อยๆแหมทั้งทั้งที่ไม่ได้ผิดอะไรก็พยายามถูกจับหาให้เจอผิดให้ได้ คนบางประเภทเป็นแบบนั้นนะและยังไม่พอนะอ่ายังไม่สาแก่ใจยังไม่สมใจยังไม่สะใจนะ ก็ใส่ไข่เข้าไปอีกนะอ่าเติมพิเศษเข้าไปให้มันผิดให้ได้อย่างนั้นนะอันนี้บุคคลประเภทนี้นี่ จะได้รับผลอะไรนะ ในคัมภีร์เขากล่าวไว้นะคนที่มักที่จะชอบพูดเท็จส่อเสียดยุยงปั่นอะไรประมาณนี้นะ เมื่อตายไปเนี่ยนะย่อมไปเกิดในนรก เหมือนถูกนำไปวางไว้ที่นั่นเลยนะดังนั้นแล้วเนี่ย คนที่มักจับผิดคนอื่นเนี่ย มักจะไม่ค่อยเห็นความผิดของตนเองหรอกนะ เห็นแต่ความผิดของผู้อื่นเต็มไปหมดเลยนะเขาไม่ผิดก็มองว่าเขาผิดนะไม่เห็นความถูกของเขา แต่ตนเองเนี่ยไม่เห็นความผิดของตนเอง ผลเสียก็คืออะไรบ้างโอ้มันฝังหมักหมมนะสิ่งที่มันคิดที่ไม่ดีต่อผู้อื่นนะนะมันฝังหมักหมมในใจมันสาแก่ใจจริงมันมันใจจริงแต่ว่ามันทุกข์ใจนะเออมันไม่สบายใจหรอกใจมันมืดมน มันขาดความเจริญเพราะมันไม่เห็นความผิดพลาดของตนเองมันจึงไม่ปรับปรุงตนเองดังนั้นอยากจะแนะนำถ้าเกิดใครไปเข้าข่ายกรณีแบบนี้นะ ให้ระมัดระวัง มีวัคซีนสติหน่อยด้วยการทำสมาธิเมื่อมีวัคซีนสติแล้วเนี่ยมันจะมีตัวที่คอยเตือนแล้วว่านั่นนั่น จะไปร่วมวงนินทากันแล้วนั่นนั่น จะไปรวมกลุ่มจับผิดคนอื่นแล้วนะนั่นนั่น มามองตนเองดีกว่านะเออตนเองมีอะไรต้องผิดพลาดที่จะต้องปรับปรุงเอาไปแก้ไข ให้มันระวังแบบนี้ระวังใจเราแบบนี้นะและอย่าไปเครียดจนเกินไปนะแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเติมวัคซีนสติลงไปด้วยการทำสมาธินะเมื่อมีสมาธิจึงเกิดสตินะเมื่อเกิดสติจึงเกิดปัญญาแบบนี้แหละจึงจะนำมาพิจารณาสอนตัวเราปรับปรุงตัวเรารู้ตัวเรานะรู้ตัวให้ไวปรับใจให้ทันนะขอเจริญพร